Rainbow Cute Channel
สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับช่อง Rainbow Cute Channel อีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้เรามาเปิดคลิปกันหน้าบ้านผีสิงเลยจ้ะทุกคน
กูกูกู
แล้วก็ปลอมตัวเป็นน้องกล้วย บี หนึ่ง บี สอง คือแบบน่ารักมาก เออ นี่ ซึ่งตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในแมปซิตี้บ้านนาจ้า เย้
สวัสดีจ้า ฉันมีสองเองจ้า
ฉัน บี หนึ่ง จ้า ก็วันนี้นะคะเราจะพาน้อง บี หนึ่ง กับ บี สอง นะคะ ไปป่วนเมืองซิตี้บ้านนากันเนาะ แล้วก็จะไปดูด้วยนะคะว่าเราจะทำงานอะไรในแมปซิตี้บ้านนากัน
เฮ้ย ตอนนี้ มีโจรด้วย
ไหน
โจรอยู่ตรง
อุ้ยทุกคนเราต้องไปจับโจร ฉันเป็นตำรวจเธอเปลี่ยนอาชีพด่วน มาเร็ว โอ้ยไม่ใช่จะมานั่ง
เย้ ได้หนึ่งคนแล้ว เขาขี้อยู่เมื่อกี้
<laughs> อุ้ยโจรอีกคนมันขับรถ
ไหนไหน
เร็วเร็วเร็วนี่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 อุ้ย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 จะมานั่งทำไมก่อน ไปเร็วเธอวิ่ง
เราว่าเราจับคนนี้ไม่ได้
เออมันค่ะอุ้ยเธอเธอขี่กะปิปลาร้า
เธอมา มาแล้ว
ไปเลย เธอ
ไปโยโย่
ตอนนี้นะคะตำรวจของเรากำลังไล่จับโจรโดยการขี่น้องกะปิปลาร้า เออ
ตี
เธอ <laughs> โจรมันหนีไปแล้ว เธอต้องเปิดไซเรนด้วย
ไม่เห็นมีเสียงอะไรเลย
เธอออกให้ได้ก่อนตรงเนี้ย เออโอ้โห
เอาใหม่ เอาใหม่
เร็วจับนี่ไงโจรโจรเธอเร็วเร็ว
เฮ้ย นี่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 โจรโจรเป็นไก่ โจรเป็นไก่
โจรเป็นไก่ ทุกคนโจรเป็นไก่ มันต้องใช้อะไรจับวะ
เออกุญแจมือ
เร็ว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  ไปไหนแล้ว อย่าอย่าหนีนะไอ้เจ้าโจร
ฉันว่ามันจะหมดเวลาแล้วแน่เลย
เออ หมดแล้วเหรอ โอ้ หมดเวลาแล้วทุกคน
โดนไล่ตั้งสามคน
โอเค ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรารอจับโจรต่อนะคะ ตอนนี้เราไปเกี่ยวข้าวกันดีกว่าปะ
มา
เกี่ยวข้าวกันนะคะ ตอนนี้คือว่างงานเราต้อง
ใช่
เกี่ยวข้าวหาตังค์
อยากขี่ควาย
เออ เกี่ยวข้าวได้ต้นละสามบาท
ใช่
โอเคเดี๋ยวให้หมด
ตอนนี้ฉันมีเงินสองหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเท่าไหร่แล้ว
จะมีอยู่สี่พันสามร้อยสามสิบสามสามสิบแปดละ ฉัน จน แต่ก็ไม่ถึงกับจนหรอก
โล
ได้ครั้งละสามบาทนะคะทุกคน เราไปทำอาชีพอะไรกันต่อดีอะ มีโจรอีกไหม เราไปแหกคุก เอ้ย ไม่ใช่
ไม่
เราไปปล้นธนาคารกันดีไหม เธอเดี๋ยวฉันพาขับรถไปเธอ
เค
ฉันกำลังจะเสกรถออกมานะทุกคน
เตเตเตเดม เตเตเตเดว
แต่แด
โอ้โห
<laughs> เป็นไง รถฉันหรูปะล่ะ
อุ๊ยฉันนั่งทะลุตัวเลยอะ
อุ๊ย จะมีคนยิงเรา
ไม่นะเธอต้องรีบไป บีหนึ่ง
ธนาคารอยู่ไหนวะ
เอาเธอเลยแล้วมาฉันขับเองเธอไม่รู้ทาง
<laughs>
ก็ยังเสร็จเล็กที่อะ
โอเค เดี๋ยวฉันนั่งเดี๋ยว นี่โคตร วี ไอ พี อะครับ นอนนอน รถแบบเปิดประทุน <laughs> รถเปิดประทุนนะคะทุกคน
ก็เปิดประทุนเกิน
แล้วก็มีแบบ สองที่นั่งแล้วก็หนึ่งที่นั่งสำหรับคนขับนะคะ
นี่ฉันจะมาฝาก
โอเค
ที่ตู้เอ ที เอ็ม
ถึงแล้ว ทุกคนอาชีพต่อไปที่เราจะทำนะคะก็คือปล้นธนาคารคานคานคาน
ไปเลยฉันไม่รออะไรเธอแล้ว
ไปเลยขายเลย
โว
โอ้้ ไป
โอ๊ย มันเลือดไม่ลดอ่ะ
งั้นเราก็เดินไปได้เลย
ไปไป
ตอนนี้นะคะเรา เอิ่ม
เธอจะกระโดดทำไมยะ
เราเป็นตำรวจที่มาปล้นธนาคาร
มามาเฮ้ยเราเป็นตำรวจเราปล้นไม่ได้
หรอเรางั้นขอเปลี่ยนอาชีพก่อน
เราเป็นประชาชน เธอเธอเป็นโจรเลยเหรอ
เอาไหนๆก็จะมาปล้นแล้วเราก็ต้องแบบ
โอเค
เป็นอาชญากร
เต้นหรอ
อันนี้ปล้นแปดร้อยนะคะ เราก็ต้องรอเวลาสามนาทีนะ เพื่อหลบหนี
เราไปแอบข้างล่างไหมเราไป
คุณตำรวจ เลิศเลิศนี่ไงถ้าเดินอ่ะมันเลื่อนรถนะ ถ้าเราไม่กระโดด
แต่ไอ้น้ำเขียว
อุ้ย เธอฉันตา
เธอตาย
ยเราเป็นหมอรักษาฉันก่อน
ฉันกำลังเป็นอยู่ดี
เธอเร็วฉันหน้ามืดตามัว รักษาฉันหน่อยเร็ว เธอหยุดเต้นก่อนได้ไหม ทุกคนตอนนี้พี่ตายอ่ะ พี่ตุยเย่อะอุ้ยต้องโทรแจ้งเหรอ นี่ฉันโทรเรียกกู้ภัยเออ
เออ
อุ้ยฟื้นจากความตายแล้วทุกคน
<laughs> วิเช้าแล้วไก่ขันเอกอีเอกเอ
อุ้ยอุ้ย ตกใจมาเร็ว มาเร็วไปเร็ว
แอบ
โอ้
แอบตรงนี้แอบตรงนี้มา
อ่ะเธอเข้ามาในนี้เลย ออกไปเลยปะล่ะ ไปวิ่งหนีตำรวจ
ไม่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 
โอ้ตรงนี้ก็มีให้เราปล้นนะคะ ห้าร้อยบาท
เวลามันก็จะน้อยกว่าถ้าเราปล้นน้อยเวลาก็จะยิ่งน้อย
โอ้โห กล้วยคือตาโคตรแป๋วอะทุกคน กล้วยของเราก็คือกำลังหง่อมแล้วนะคะ ใกล้จะสุกแล้ว โอเค เต้นรอตำรวจ เต้นรอตำรวจนะจ๊ะ เหลือเวลาหนึ่งนาทีครึ่ง ดูสิว่าเราจะโดนจับไหม ตึมเดดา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 ดำเดดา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 ดำ
แต่ดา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 ดำเอดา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 ดำบรูดบูดบูดดำดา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 
ดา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 ดำ ตุ่ม ดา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 ดำตุ่มดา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  เค
เหลืออีกหนึ่งนาทีเธอเหลือเท่าไหร่
เค ก็เหลือหนึ่งนาที
โอเคโอเค อะโจ เธอมา
สิบเจ็ดแล้ว
ออก
เธอเอาเอาออกเลยเหรอ เธอรอให้หมดเวลาก่อนเอ
ฉันออกมาแล้ว
อ เธอเธอออกไปแล้วฉันไม่ออก
ฮะ
ฉันรอให้หมดเวลา
ฮะ เธอมันไม่ใจกล้าโผ
สอง หนึ่ง เย
เย้ฉัน้ได้
เย้ ฉันก็ได้แล้วแปดร้อย
แล้วฉันก็จะไปเป็นพยาบาล
โอเคฉัน
เธอเราไปเซเว่นกันฉันหิว มา
ขอเปลี่ยนอาชีพก่อน เป็นพยาบาล พยาบาลกล้วยหอม
เราจะมาซื้อข้าวกินที่เซเว่น
เซ้งเวงอีเลเว่น
วันนี้จะกินอะไรดีนะ
อ่าฉันกินอันนี้แล้วกัน งำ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 โหอร่อยจุงเบ
ฉันกินข้าวไข่เจียว
ย ข้าวไข่แจว
ใช่
ฉันกินหมดแหละ ซื้อน้ำโค้ก
ฉันจะกิน Slurpee
อ๋อ ฉันกินด้วย งำโอ้ฉันกิน Slurpee สีเขียว
โอ้ยฉันได้สีชมพู
งำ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 
อื
อร่อยอิ่มแหละค่ะ
พร้อมลุยทุกโอกาสพร้อมเล่น ทุก ทุกร้าน
โอ้โหรถสีเขียวแป่นแหลนมาก วอหนึ่งเรียกวอสิบอุ้ยคนป่วยจมน้ำเธอ ทุกคน
เออ มีคน โดน
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วเย
อุ้ย พอเขาเห็น่ฉันเปลี่ยนเป็นตำรวจเขาก็หนีเลย
โอเคเดี๋ยวฉันไปช่วยจับโจรเธออยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงจุดเลย
โอ้ฉันเห็นเธอวิ่งแล้วฉันเห็นเธอวิ่งต่อยต่อยอยู่นั่นนะ ฉันจะเป็นจุเอ้ยไม่ใช่ฉันจะเป็นตำรวจฉันมาแล้ว
เฮ้ยมัน ไป
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว ฉันมาช่วยแล้ว
เออ
อุ้ย อุ้ย ใช้กุญแจมือเพื่อจับกุม
ฉันจะไป จับตรงนู้นนะตรงไกลๆ
อุ้ยแล้วอีคนนี้อ่ะ หายไปไหนแล้วโจรหาย ฉันขอเอารถก่อน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าหนีฉัน
ฉันมาแล้ว มาแล้ว
เย้ฉันจับได้คนหนึ่งแล้วเธอ
ลอตเตอรี่ไหมคะลอตเตอรี่อุ้ยเธอมีโจรอีกแล้วไปจับโจรก่อน
เธอไปจับเลยฉันจะขายหวย
เธอสองคน
มันน่าจะขับรถอะ
ฉันจับได้คนหนึ่งแล้วเธอเหลือคนหนึ่ง
เอามันหมดเวลาไป
เธอ
แล้วฉันจะขายหวยเว้ย
เธอมาช่วยกันจับก่อน
ฉันจะขายหวยฉันจะขายหวย
เนี่ย จับจับแล้วจับแล้วฉันจับได้คนหนึ่งแล้ว
เคเคดีมาก
เหลืออีกคนนึงเหลืออีกคนนึง อุ้ยมันกำลังขี่รถสีแดงแรงฤทธิ์ เย่จับได้ยังเย่ฉันจับได้แล้วค่ะฉันเป็นตำรวจคุณภาพ มาแน
ฉันเป็นตำรวจ่เถื่อน
ฉันกำลังขับรถไปหาเธอ ฉันกำลังมาช่วยเธอขาย มาแน่ เบเบ้ หวยไหมคะ มีหลายเลขให้ซื้อเลยนะคะหวยไหมคะ หวยไหมคะพี่ พี่ชายหวยไหม
ถูกถูกค่ะหวยถูกถูกค่ะ
หวยไหมคะ หวยไหมคะพี่ชายหวยไหม ทำไมเขายืนนิ่งเลยอะเธอ หวยไหมคะหวยไหม ซื้อหวยหน่อยค่ะ ซื้อหวยหนูหน่อยค่ะ <laughs> เออเป็น ไปแเลย ไปเลย ตอนนี้นะคะเรากำลังไปจับโจร ตุมตุมตูดูดุมตุมตูดูดุมตุมตูดูดุม
ตูดูดู ตูดูดู ตู
ตูดูดุมตุมตูดูดุมตุมตูดูดุม
ตูดูดู ตู
เฮ้ยมันอยู่บนบ้านเหรอ
โดโดโด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่ไหนวะ มาให้ฉันจับซะดีๆไอ้โจรหน้าโน่ โอ้ยมันขับรถสีแดงอีกแล้วถ้าฉันเป็นตำรวจฉันวิ่งจับโจร แต่โจรมีรถขับ
สู้ไม่ได้
นี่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 
เธอในแชทเขาจะไปปล้นกันอีกแล้ว
เธอต้องมาช่วยฉันก่อนเธอหยุดเต้นก่อนได้ปะ เธอเร็วเร็วเร็วเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำไมจับไม่ได้วะ ทำไมจับไม่ได้ หยุดหยุดนะไอ้โจร ไอ้โจรเย
เย้
้
จับได้แล้
เราเป็นตำรวจที่สมควรได้เลื่อนยศ
ว โอ้แล้วพอหมดแล้วมันก็ไหลลง
โอ้
สู่พื้นดินเธอโจรตรงนู้น
เธอฉันเห็นเธอวิ่งจ่อยต่อยอยู่ตรงนั้นเธอดูดิ
เธอโจรอยู่ตรงนู้น
ฉันเห็นเธอตัวน้อยๆวิ่งจ่อยๆอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไหนอะ โอเคเราต้องไปจับโจรนะทุกคน
อ้าวเวลาหมดแล้วเหรอ
อ้าว โอ้โห กำลังจะมาจับเหรอ
เฮ้ย โห
<laughs> สวัสดี <laughs> เฮ้ยทำเธอทำไมที่หัวฉันมีตุ่มๆด้วยอ่ะ
เธอ
หรือว่าเป็นขยะ อุ้ยมันมือฉัน มือฉันมันไปเป็นอยู่บนหัว อ๋อฉันเต้นอยู่ เออฉันนึกว่าหัวฉันโน
เราไปซื้อทองได้ไหม
นี่ไง ซื้อแล้วมันขายได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ฉันไม่รู้
ตอนนั้นฉันมาปล้นร้านทองด้วย
จริงเหรอ
เออได้ทองไปแบบ เป็นก้อนเลยอะ
อุ๊ยอยากลองอ่ะ
แต่ว่ามันไม่ได้ตังค์นะมันได้ทองก้อน เออปล้นทอง ทุกคนพี่หมีไปปล้นทอง เธอรู้ป่ะฉันต้องจับเธอนะเว้ย <laughs> เนี่ย
เอออย่า หยุด หยุดค่ะมีหนึ่ง เธอ อ่าอ่า
มาให้จับซะดีๆ มาให้จับซะดีๆ เอา เธอ เย้
แต่ฉันได้ทองอ่ะ
ทุกคนประเด็นคือพี่หมีหยกไปปล้นทองแล้วพี่เป็นตำรวจพี่ก็ต้องมาจับพี่หมีหยกเข้าคุก และตอนนี้พี่หมีหยกอยู่ในคุกนะคะ เออ นี่ฉันขี่รถเธอด้วย <laughs> อุ๊ยมีโจรสองคนเหรอ
ไม่ชื่อฉันด้วย
<laughs> เธอปล้นอีกแล้วหรอ
แหกคุก
เธออย่าดิ ฉันไล่จับโจรอยู่ เธออย่าดี เย้จับได้หนึ่งคนละ
ไม่จับฉันหรอ
ไหนอะเธอ หมดเวลาแล้วปะ
ดูข้างหลังดิ
ไม่เห็นมีเลย
นั่นน่ะ
โอ้เธอเวลาจะหมดแล้ว
ฮ่าฮ่า ฉันไม่มีเวลาขับแล้ว
ทุก เธอมานี่
เย้ฉันหนีรอดแล้ว
เธออย่ามาเป็นคนไม่ดีดี ก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปป่วนเมืองใน เอ่อ แมพซิตี้บ้านนานะจ๊ะ ก็คือป่วนมาก ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะไปเล่นแมปไหนฝากทุกคนติดตามชมด้วยจ้า บ๊ายบาย